โรงเรียนลูกช้างรู้จักคำนำเรื่อง วันนี้มีเรื่องโรงเรียนลูกช้างมาเล่าให้ฟัง แต่ก่อนที่จะไปฟัง เรามาทำความรู้จักกับคำศัพท์ใหม่ๆกันก่อนนะคะ นั่นลูกช้างเขาทำอะไรกันคะน้องๆ อ๋อ ยืนเป็นแถวตรงนั่นเอง น้องๆก็ยืนเป็นแถวตรง ตอนยืนเคารพธงชาติเหมือนกันใช่ไหมคะ เรามาออกเสียงคำนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ แถว น้องตอบได้ไหมคะ ว่าที่เห็นอยู่นี้คืออะไร เก่งมากค่ะ เชือกนั่นเอง น้องๆคนเก่งลองออกเสียงคำนี้ดูนะคะ เชือก รู้ไหมคะ ว่าเชือก นอกจากจะหมายถึงวัสดุที่ใช้ผูกของแล้ว ยังเป็นคำลักษณะนามของช้างด้วยนะคะ เช่น ช้างหนึ่งเชือก ก็หมายถึง ช้างหนึ่งตัว แล้วนั่นใบโบก ใบบัวกำลังทำอะไรอยู่ ท่าทางมีความสุขเชียว ที่แท้ ใบโบกใบบัวกำลังกินกล้วยอยู่นั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้กันนะคะ กล้วย น้องลองตอบสิคะ ว่าภาพนี้เป็นภาพอะไร ใช่แล้วค่ะ ภาพหมู่บ้านนั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ หมู่บ้าน เอ๊ะ แล้วคนที่ดูแลช้างนี่เขาเรียกว่าอะไรนะ เก่งมากค่ะ ควานช้างนั่นเอง เหมือนพ่อของภูผาเลย คนเก่งลองออกเสียงคำนี้ดูนะคะ ควานช้าง น้องๆลองดูสิคะว่า ใบโบกกำลังวาดอะไรอยู่ ถูกต้องแล้วค่ะ ใบโบกกำลังวาดรูปวงกลมอยู่นั่นเอง เรามาออกเสียงคำนี้กันนะคะ วงกลม รู้จักความหมายของคำศัพท์แล้ว เรามาเล่นเกมเกี่ยวกับคำศัพท์กันนะคะ เรามาออกเสียงคำต่อไปนี้ เพื่อทบทวนกันนะคะ แถว เชือก ช้างหนึ่งเชือก กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม เรามาต่อกันเลยนะคะน้องๆ ลองทายสิคะว่าช้างกินอะไรบ้าง มาดูคำตอบกันเลยนะคะว่าจะถูกกันหรือเปล่า และสิ่งที่เป็นอาหารของช้างก็คือ ใบไม้ กล้วย อ้อย และสับปะรดค่ะ ก่อนจากกันวันนี้เรามาทำกิจกรรมสนุกๆเกี่ยวกับอาหารของช้างกันนะคะ โรงเรียนลูกช้าง สวัสดีค่ะน้องๆ วันนี้เราจะได้ไปโรงเรียนของใบโบก ใบบัวกันแล้ว พร้อมกันหรือยังคะ แต่ก่อนที่จะไปฟัง เรามาทบทวนคำศัพท์กันก่อนนะคะ แถว เชือก
ช้างหนึ่งเชือก
กล้วย หมู่บ้าน ควานช้าง วงกลม ทบทวนคำศัพท์แล้ว ก็มาฟังเรื่อง โรงเรียนลูกช้างกันเลยนะคะ ใบโบก ใบบัว และลูกช้างหลายเชือก ไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพ พ่อของภูผา เป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม มาถึงตรงนี้น้องๆลองทายสิว่าใบโบกใบบัวจะทำได้ไหมเอ่ย เอาละค่ะมาดูกันนะคะว่าใบโบกใบบัวจะทำได้หรือไม่ ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างได้กินกล้วยได้กินอ้อยเป็นรางวัล อ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างแล้ว เรามาอ่านเรื่องโรงเรียนลูกช้างกันนะคะ ใบโบกใบบัวและลูกช้างหลายเชือกไปโรงเรียน โรงเรียนอยู่ท้ายหมู่บ้าน ควานโพพ่อของภูผาเป็นครูใหญ่ ช้างแต่ละเชือกมีควานคอยฝึก วันนี้ลูกช้างฝึกจูงหางกัน ควานช้างจูงใบโบกไปต่อแถว ใบโบกใช้งวงจับหางช้างข้างหน้า ควานช้างจูงใบบัวไปต่อแถว ใบบัวใช้งวงจับหางใบโบก ลูกช้างเดินตามกันเป็นวงกลม ฝึกซ้ำไปซ้ำมาไม่กี่วัน ใบโบกและใบบัวทำตามได้ เมื่อฝึกจบทุกครั้งลูกช้างได้กินกล้วย ได้กินอ้อยเป็นรางวัลอะไรบ้างคะโรงเรียนของใบโบกใบบัวน่าเรียนหรือเปล่า ไว้พบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ